ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าการทำเกษตรทุกวันนี้ว่าทำไมยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งทำยิ่งขาดทุน ยิ่งทำยิ่งใช้ต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆต้องขึ้นป้ายขายที่เปลี่ยนอาชีพไปทำงานในเมืองหลวงวันนี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ใส่ใจเรื่องดินดีเกษตรกรเคยรู้ตัวไหมครับว่าคนทำเกษตรสมัยโบราณดินมันดีไส้เดือนมันตึม การให้ปุ๋ยเคมีนิดเดียวผลผลิตกลับเพิ่มขึ้นปัจจุบันนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือต้นทุนในการซื้อปุ๋ยต้นทุนในการซื้อยาฆ่าแมลงสมัยโบราณแมลงไม่ได้มากขนาดนี้ ปัจจุบันนี้ดินยิ่งเสื่อมอินทรีย์วัตถุในดินไม่มีสัตว์หน้าดินไม่มีต้นไม้ยิ่งไม่แข็งแรงโรคแมลงก็เพิ่มขึ้นการใช้ปุ๋ยมากขึ้นท่านผู้ชมที่เข้ามาชมผมนะครับถ้าเป็นคนอายุมากประมาณสักห้าสิบขึ้นจะเห็นว่าสมัยโบราณไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงในนาข้าวผู้พิทักษ์ข้าวให้ชาวนาคือกบและเขียดกบเขียดปูปลาจะกินหนอนกอเพี้ยกระโดดปัจจุบันนี้พอเรามาใช้สารเคมีกบเขียดได้หายจากนาไปไม่มีผู้พิทักษ์ข้าวให้ชาวนาชาวนาจึงต้องฉีดยาฆ่าแมลงเองแล้วที่สำคัญการให้ปุ๋ยสมัยโบราณอาจจะให้ครั้งเดียวรอเกี่ยวได้เลยปัจจุบันนี้ถ้าทำนาให้ปุ๋ยรอบเดียวไม่ได้เกี่ยวครับอย่างต่ำต้องมี สามถึงสี่ รอบถึงจะได้เกี่ยวผลผลิตไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับครั้งก่อนใส่ปุ๋ยรอบเดียวถ้านาปีห้าร้อยกิโลต่อไร่ปัจจุบันนี้สถิติของกรมวิชาการเกษตรใส่ปุ๋ยสามรอบสี่รอบผลผลิตโดยรวมค่าเฉลี่ยยังห้าร้อยกิโลต่อไร่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นทำให้เกษตรกรเราเนี่ยขาดทุนรู้ไหมเคล็ดลับวันนี้ผมถึงแนะนำว่าถ้าท่านเลือกซื้อวัสดุปรับปรุงดินทุกคนซื้อทุกคนแต่ไม่เข้าใจว่าวัสดุปรับปรุงดินที่ตอบโจทย์คือตัวไหนซื้อวัสดุปรับปรุงดินทุกปีทำไมดินไม่ดีขึ้นถ้าวัสดุปรับปรุงดินถ้าเป็นกลุ่มโดโลไมต์ กลุ่มดินมานจะสามารถปรับ พี เอช ได้ปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินได้แต่ไม่ใช่ว่าจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินได้เลย แต่ถ้าเป็น วัสดุปรับปรุงดินของปลานิลทองนะครับวัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองนี่นะครับเป็นอินทรีย์จากพืชมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีอินทรีย์วัตถุเติมความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินถ้าท่านใช้ติดต่อกันสักสองปีการใช้ปุ๋ยเคมีจะน้อยลงแต่ถ้าท่านอยากพรีเมียมมากขึ้นผมแนะนำนะครับเป็นอินทรีย์ของปลานิลทองอินทรีย์จากพืชมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมแล้วมีฮิวมิกไอตัวฮิวมิกนี่แหละครับมีประจุลบปุ๋ยเคมีมีประจุบวกเวลาเราใช้ร่วมกันกับปุ๋ยเคมีจะทำให้เห็นว่าหว่านทีเดียวเขียวทั้งปีเพราะว่าปุ๋ยเคมีไม่ระเหยมีประจุบวกประจุลบเกาะไว้ไม่ให้ระเหยไม่ให้ไปกับน้ำไม่ระเหยหนีท่านจะเห็นว่าการให้ปุ๋ยครั้งเดียวเขียวยันเกี่ยวผมหวังว่าท่านที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับลองเปลี่ยนจากการใช้เคมีล้วนๆเคมีดีนะครับเคมีดี แต่ถ้าดินไม่ดีการใช้เคมีจะมากขึ้นแต่ถ้าดินมันดีการใช้เคมีจะน้อยลงผมถึงแนะนำให้แมทช์ระหว่างอินทรีย์ร่วมกันกับเคมีท่านจะเห็นว่าดินท่านฟูการปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวหรือทำพืชทุกชนิดเติบโตได้ดีใบงามผลผลิตเพิ่มขึ้นผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจะทำให้เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นคนทำเกษตรจะหมดหนี้หมดสินถ้าทำเกษตรมีกำไรไม่มีใครอยากไปกรุงเทพเพราะทำเกษตรแล้วขาดทุนล้มเหลวผมหวังว่าท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยช่องของผม เป็นช่องของคนทำเกษตรถ้าทำเกษตรต้องมีความรู้และทำเกษตรต้องมีกำไรผมเชิญชวนทุกคนมาทำเกษตรแบบยั่งยืนไปด้วยกันกับปุ๋ยปนิทองนะครับ